สวัสดีค่ะ มาพบกับความเพียรสินะคะ ครั้งที่ ยี่สิบ ค่ะ วันนี้ก็สวดมนต์กิจกรรมความเพียรนะคะ สิบหก บท ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ปรับจิตใจให้ร่างกายเกิดความสบาย ตั้งจิตระลึกภายในให้เห็นภาพเสมือนหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงนั่งประทับเป็นประธานอยู่เบื้องหน้าเรา น้อมกราบสามหน หนที่หนึ่งระลึกในใจว่าพระพุทธเจ้าทรงมีพระปัญญามาก มีมหากรุณาช่วยเหลือสัตว์โลกเป็นอันมาก และทรงมีพระทัยอันบริสุทธิ์ ระลึกถึงคำธรรมคำสอนต่างๆ อันเป็นแนวทางปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ กราบครั้งที่สอง ระลึกถึงพระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบครั้งที่สาม บัดนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบ ที่ข้าพเจ้านางสาว Uza Mardnork ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ บทที่หนึ่งค่ะ บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สาม บทสวดไตรสรณคมน์ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา บทที่ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหา มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนนางสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตถโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหตุโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุมะมะยัมปิเยนาภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามติอตะอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพะละวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปสาเลยะปริปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะ อิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตังอป อปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิตตราภิกขโวสมาทหังสุจิตตัง อัตโนอุชุกมังกมะกังสุสารถีวเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรคันติปติตาติปัฏฐิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภอภาสิเชตวาคีรังจิตวาปรีคังอินทขีลังโอหจมะ เมชาเตจรันติ สุทาวิมาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยกิเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุ โลกธาตูสุเทวตาสนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคะภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนะสิกโรธะภามิสามีติเอวัมพันเตติโข เตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกามนุสกัสสามิยัตถะภุมมาตถสิตาเยสิตาคริคัพพรังอหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวาสัล สัลลีนา โลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทธาวิปสันนมะมาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถานาถะภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานัง อมนุสสานาทัสนังอเปเกสตามัททักขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัท สุงอเปเกนันตมัททุกขังทักขุง <laughs> ทิสาสัพพาพุทธาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวจังกิตยิสามิคิราหิ อนุปุพโสสัตตสหัสสาวยักขาภุมมากปิราวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสสหัสสาเหมวตายักขานาณตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสตคิราติสหัสสายักขานาณตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายักขานาณตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคาหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพินโยนางสตสหัสสังยักขานังปริยุปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคาหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตโทปาสาสติ คันทัพพานางอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุม พันธานางอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาหโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสภาโวอินทนามามหพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตรัตโถทักขิเนนาวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโลอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตะสมันตาจตุโรทิสาทัททัลลมานาอิอัต ถังสุวเนกาปิลวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจนิกาสถามายูกุเวนตุเวเพนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโมจันทโนกามเสโถจะกินนกินโนมันทุนิมันทุจะปะ ปะนาโทโอปมันจโย โอปมันโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหาราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพลัสสะตะราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิสาปักขิ วิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะมานังอภยันตาอภยันตทานาคราชา นะมาสิสุปนโตเคมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุป หยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุตังอสุราสิตาภาตโร วาสวเสเตอิทิมันโต ยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจุติจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมูจิสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนางราหุภัทมุปาคมุง สมโยธานิพัฒทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตากรุณายิกายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานติวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาโคปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรคิตานักขันตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวะสะโวเสโถสักโกปาคะสุ ปุรินทโททะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอทาคูสหภูเทวาชลมัคคิ สิขาระริวะอริทโกจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเสยรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนนติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจโลหิตะวาสิโน ปะ ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขนัสสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารักขชา มิสกาจะยะสัสสิโน ธนยังอาโคอาคาปชุนโนโยทิสาภะ อภิวัสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกาโมภิกขุนางสมิติวนัง คิมิยาดุสิตายามากัตถกาจะยะสัสสิโน สัมพิตกาลามเศรษฐา โชตินามาจะอาสวา นิมานรติโนอาคูอถาคูปรนิมมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกาโมภิกขุนางสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสหปะวุตตะปวุฒชาติมักขีลังโอคตินนมานาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสาตาติยติตัง สุพรัมมา ปรมโตจะปุตเต ปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพรัมมโลกานังมหาพรัมมาทิ พิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมะพิสมากายโยยสัสสิโนทเส ทะเสตถะอิสราอาคูปัจเจกวัสสวัตติโน เตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพรัมมเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอกะ คันหถะพันธถะราเคนะพันธมัถุโว สมันตาปริวาเลกะมาโวบุตมุจจิตถะโกจินังอิติตัฏฐมหาเสโนกันหะ เสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสรังกัตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนะ ยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโตอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเต มาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาคับอาคับอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตราเคหิปักกามุง เนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพายาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่หก บทสวดธรรมจักกัปปวัตตมสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเน มิคทาเยตัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปภชิเตนะนะ เสวิตัพพายโยจายังกาเมสุมายาสุขัลลิกานุโยโคหีโนคัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโก สันหิโตโยจายังอัตตกิ ละมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนัตถสัตหิ สันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมามัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจสา ภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานกรณีปุ อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโขเสยถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรชัมปิทุกขังโสภะ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุ ปายาสาปิทุกขาอปิเยหิ สัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัม ยัมปิฉังนะลภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาอีทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหา โปโนภภวิกานันทิราคะสหคตาตตระตตราพินันทินีเสยทีถัง กามตัณหาภาวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโทจาโคป ปฏินิสักโคมุตโตมุตติ อนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมากาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยมันติ เมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุเม อนัน ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิทานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปณิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปณิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัญจิกตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัญจิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิมินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวันติ ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวกีวัจจเม ภิกขเว อิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏถัง ทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง นสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวานัง ภิกขเวสเวสเทวเกโลเกสามารเกสพรัมมเกสสันมณพรามณิยาปชายะ สาเทวมนุสสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏถังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิอะถาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมารเกสพรัมมเกสสมณพราหมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะ อนุตรังสัมมาสัมพุทสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัน ปัจจัญญาสิง ญาณจัปปนเมทัสสนังอุทปาทิอากุปปาอากุปปาเมวิมุตติ อายมันติมาชาตินัตถิธานิ ปุณพโวติอิธรรมโวจะภควาอัตมานอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาติสังภาอภินันทุงอิมัสอิมัสมินจะปนะเวยากรณกรณสมิงกัญญมาเน อายสมโต โกนทัญญัสสะ วิชรังวีตมาลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทถะธัมมังสัมพันตังนิโรธธรรมมันติปวัติเตจะภควตาจักธรรมะจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภารณสียังอิติปัสสเน อิติปัตเนมิคทาเยอนุตรังธรรมจักกังปวัติตังอัปปติวัตติยัง สมเนนวา พรามเนนวา เทเวนวา มาเรนวา พรัมมุนาวา เกนจิวาโลกัสมันติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงมิมมานรตินางเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวะสวัสดิเทวา สัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวาสัพสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาพระนสียังอิสิปตเนนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวัตติยังสมเนนวาพรามเนนวา เทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะชเน ชเนนะเตนะมุหุเตนะยาวพรหมโลกาสัทโธอัปพุคัตคัจจิ อยัญจิทัสสะหัสสีโลกธาตุสังคัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปตุ ระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสีอัญญาสิวัตโกโกนทัญโยอัญญาสิวัตตะโพโกนทัญโยติอิติหิหังอายสมโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเตนะนามังอโหสีติ บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดสวดเรียงกันจากอิติปิโสไปจนถึงโรคาวูปะสะเมนตุเต บทที่เจ็ดค่ะพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดค่ะธรรมานุสติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิจิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสัพภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทาขิเนโยอัญชริกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบค่ะจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวโอระหังปโพตัญจมหาราชาตวังมังโปโสสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสถิกิจจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานเยมณีจินดาปิยังจัทนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะบทที่สิบเอ็ดสักกตวา สักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปัสสมะนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังป้าหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเต จบที่หนึ่งค่ะ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสัพภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวโอระหังปโพตัญจมหาราชาตวังมังโปสันสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังปสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนาเนเยมณีจินดาปิยังจะ ทะนางสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะ โสทินานัสตุปทวาสัพเพทุขาวุปสเมนตุเตสกตนาธรรมระธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสมานังธรรมเตเชนะโสทินานัสันตุปทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสันตุปทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต จบที่สองค่ะ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสัพภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวโอระหังปโพตัญจมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจัทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวตามนุสสานัง เทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสันตุปัทวาสัพเพทุขาวุปสะเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสมังปะสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสะเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสะเมนตุเต